사랑 너는 내게 첫사랑 사랑을 가르쳐준 사람 Never forget you I remember you 기억해 너 하나만.
ดีค่ะ เราก็จะมาทำโครงงานกันเรื่องป่าชายเลนนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะลงไปปลูกป่ากันนะคะฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้นะครับ
ค่ะลงแล้ว
ไปเลยคนเดียวเลยครับ
นั่งบนกระดานเลยนั่งลงเลย โอ้วีมาดิ
When I feel all alone and nobody knows, still got a smile for a while, I can't let it show. Drama tears, have no fears, and when I'm backstage feeling down, I go snap my fingers just like that, don't get what I want, and that's a fact. Snap my fingers just like that, don't get what I want, just 'cause I want it. I'm super cool, super hot, living like a rock star. You think I'm super like that, don't.
สวัสดีค่ะพี่เจค่ะแนะนำตัวให้
สวัสดีนะหนูๆจากอัสสัมชัญ ม.4/1 นะครับวันนี้ก็ได้มาทำกิจกรรมปลูกป่าชายเลนกันนะครับ นะประเภทแรกก็เป็นต้นโกงกางอันนี้ก็คือต้นนี้นะ อันนี้โกงกางใบเล็กโกงกางจะมี2ชนิด นะเป็นโกงกางใบเล็กโกงกางใบใหญ่ลักษณะเนี่ยรากเนี่ยก็จะเป็นรากที่ค้ำลงมาจากลำต้นเขาเรียกรากค้ำยัน เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับอีกชนิดหนึ่งที่หนูปลูกกันวันนี้ก็เป็นต้นแสม ต้นแสมกับต้นลำพูนะฮะจะลักษณะคล้ายๆกัน นะฮะแสมกับลำพูนี่จะเป็นต้นไม้ที่เป็นรากแทงขึ้นมาจากพื้นดินเขาเรียกรากอากาศหรือรากหายใจ นะครับ ก็จะมีหน้าที่ในการช่วยยึดเกาะลำต้นไม่ให้โค่นล้มดูดซับน้ำดูดซับอากาศช่วยเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบนะฮะยังช่วยยึดเกาะ ตลิ่งลำคลองชายฝั่งทะเลลดการกัดเซาะพังทลายของชายฝั่งทะเลและลำคลอง นะครับ รากพวกนี้มีความสำคัญอีกชนิดหนึ่งที่เราจะเจอก็คือต้นตะบูนดำก็คือต้นที่เดินเข้าตรงนู้นห้องน้ำนะ เป็นไม้เนื้อแข็งมากเลย นะนิยมใช้ทำเฟอร์นิเจอร์นะครับเป็นไม้ที่มีอายุยืนแล้วก็เนื้อแข็งทนทานมากอันนี้รากก็จะเป็นลักษณะที่รากเลื้อยไปตามพื้นดินเขาเรียกรากภูพร นะเขาจะแบ่งรากของไม้ป่าชายเลนเป็น3ชนิดนะครับ เฉพาะ ลำพูกับแสมเนี่ยจะเป็นต้นไม้ที่ไม่มีรากแก้วแต่กงกลางนี่จะมี นะจะมีรากแก้วนะครับเพราะฉะนั้นกงกลางนี่จะเป็นไม้ที่อายุยืนกว่าไม้ชนิดอื่น นะครับ ทีนี้ ประเภทของไม้แต่ละชนิดนี่ก็จะเลือกพื้นที่ขึ้นต่างกันกงกลางใบเล็กกงกลางใบใหญ่เนี่ยจะชอบขึ้นในพื้นที่ที่เป็นดินค่อนข้างแข็ง นะ คืออยู่ด้านในแต่ละแผลแสมกับลำพูนี่ชอบขึ้นในพื้นที่ที่เป็นดินเลน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่หนูไปหน้าทะเลมันที่จะเป็นต้นแสมกับต้นลำพูล้วนๆเลย นะครับไม้พวกนี้จะโตเร็วแสมกับลำพูจะเป็นไม้โตเร็วแล้วก็ จะมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศมากก็คือรากที่เขา ล้อมรอบลำต้นพวกนี้จะเป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่งดักตะกอนเป็นแหล่งดูดซับของเสียที่ปล่อยไปจากบ้านเรือนคนทุกอย่างเลย เป็นแหล่งหลบซ่อนศัตรูของสัตว์ตัวเล็กๆนะครับ ไม้ป่าชายเลนเนี่ยที่เราปลูกกันวันนี้แสมกับลำพูเนี่ยสามารถที่จะ แช่น้ำได้อยู่ถึง8 ถึง 12 ชั่วโมงโดยที่ไม่ตาย นะฮะก็เป็นไม้ที่เหมาะที่สุดที่เราจะใช้เป็นไม้เบิกนำปลูกกันในวันนี้นะ สายยางลิงนี่ก็อาศัยกินลูกลำพู ใบแสมฝักโกงกางนะ ฮะนกก็ใช้อาศัยทำรังกินหนอนตามใบก็คือทุกชีวิตทุกสัตว์ทุกประเภทเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกสัตว์ปีกสัตว์ครึ่งบกน้ำหรือสัตว์บกได้อาศัยป่าชายเลน นะฮะเป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยทั้งนั้นเลยนั่นประโยชน์เนี่ยมันก็มากมายมหาศาลนะ ก็คือ เราก็มีกุ้งหอยปูปลาเพิ่มมากขึ้นเป็นแหล่งอนุบาลกุ้งหอยปูปลาที่มีมากขึ้นสภาพ ทะเลมันก็สะอาดสมบูรณ์มากขึ้นนะแล้วก็ชาวบ้านก็จะมีรายได้เสริมจากการที่ได้เพาะต้นกล้าเข้าไปมีการสร้างจิตสำนึกให้ ชาวบ้านรู้จักคุณค่าของป่าชายเลนนะครับแล้วก็รู้จักที่จะศึกษาหาวิธีที่จะดำรงรักษาอนุรักษ์ไว้นะผลกระทบในด้านลบไม่มีเลยนะครับ
ท่านผู้มีเกียรติครับ เมื่อเจ้าบ่าวมาได้กับเจ้าสาวคนนี้ ใครๆเขาก็ว่า สมน้ำหน้า
สมน้ำสมเนื้อครับท่าน
สมน้ำสมเนื้อก็ดี เพราะเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้ขี่กันมาตั้งนานแล้ว
สีครับ
โอ้ เขาสีกันมาตั้งแต่เป็นนักเรียนแล้ว แล้วก็เจ้าสาวเนี่ยก็ขมขื่นกับเจ้าสาวเฮ้ย ตอนนี้ เจ้าสาว ก็ได้ท้องแล้ว
คนละอายได้ทอง
อย่าประมาทกับกระดาษแค่แผ่นเดียว เจาะจง Double A กระดาษ double คุณภาพ เพื่องานที่ราบรื่น
ไก่ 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 ไก่ไก่ไก่ ไก่ไก่ไก่ลูก
แม่คะเฉลย รถหมูลูก เห็นไหมพ่อหมูฉึกฉึก
ไก่ชุกชุก
หมูฉึกฉึก
ไก่ชุกชุก ไก่ชุกชุกนะลูก
หัวรถดี
หกวะคลองหกค่ะที่กรุงเทพ ข่าวไปกันค่ะ นี่นะคะรถที่เราพาเราไป เอาขึ้นรถคันนี้ค่ะ ไปค่ะ ปิดประตูค่ะ นี่นะคะพิพิธภัณฑ์แห่งชาติวิทยาศาสตร์ค่ะ ก็เราก็เข้าไปดูกันเลย ไปครับผม
대답해봐 넌 재미없어 매너 없어
อันนี้เราต้องกดปิด
You better run, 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 run. 더는 못.